ตอนนี้ทำการ recheck คอนะครับเซตคอทำทุกอย่างให้มันเป็น00นะครับ ต้องหาให้เจอนะครับ ต้องหาระนาบเดิมหาความตรงของคอให้เจอนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตรงนะครับเนี่ยดูเท่าที่ดู มันเกิดปัญหาที่ตัว fretboard เองด้วยนะครับ เนี่ยตัว fretboard เขาเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องทำการแก้ไข ทาง shop พยายามใช้ความสามารถกับประสบการณ์ที่พอมีเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ พยายามแก้ไขให้อยู่ แก้ยากนะครับ เคสแบบนี้ แต่ถ้าแก้ได้คอกีตาร์เนี่ยคอเบสจะสมบูรณ์ทันทีนะครับ มันดูเหมือนง่ายนะครับ เคสแบบนี้ แต่ต้องหาความตรงเขาให้เจอด้วยนะครับ ถ้าหาความตรงไม่เจอ ถ้า set zero เขาไม่ได้นะครับ ทาง shop ทำนายได้เลยนะครับ คอกีตาร์ตัวนี้จะเสียเลยบิดเลยนะครับ บิดทันที พอบิดแล้วเดี๋ยวมันจะได้รื้อ fret แล้วไปแก้ที่ fingerboard ซ้ำซ้อน